ม
ไหนบอกออกง่าย เอกสารยุ่งยาก
บัตรบัตรใบเดียว
ฮะ
บัตรใบเดียว
บัตรไปเดียวอีกแล้ว
เอาไปจอง
รู้แล้วใครพูดคำนี้
ทำไม
ลูกค้าถึงเข้าใจผิด
ว่า
จ่าเข้มนี่เอง
บัตรใบเดียว หมายความว่าเอามาจอง
อ่า
ไม่ใช่เอามาทำสัญญานะครับ
แค่จองซื้อๆยังไม่ได้เฮ็ดสัญญานะคะ
จองเฉยๆครับผมนะ
เออ
จะจองปากเปล่าก็ก็ไม่ได้นะฮะ
โอ้ย มันก็ยากเด้
ขอหลักฐานจักหน้อยนึง
แมน
นะครับ
จ้ะ
<laughs> รถตั้งสองสามแสนนะครับ จะมาจองปากเปล่านี่ผมเห็นดิ
เออ บ่ได้เด้อ
นะครับเห็นว่าเราง่ายก็ง่ายโพด
อืม <coughs> เราไม่ได้ใจง่ายขนาดนั้น
<laughs> นะ ทุกวันนี้มันเป็นออนไลน์
จ้ะ
นะสื่อโซเชียลครับ สามารถ
ถูกต้อง
ทำเรื่องที่บ้านได้นะครับ อย่างคุณพี่ถากส่งถากสวนตรงนี้นะครับ <laughs> เราก็สามารถจองได้
<laughs> เฮ้ยอันนี้ก็ออกได้นะปลูกผัก
ออกได้ออกได้นะ
ปลูกผักออกได้เหมือนกันนะคะ
ออกได้ครับออกได้นะ ก็ตัวนี้เป็นรถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์
อีโก้คาร์
นะฮะ เป็นเครื่องสามสูบนะ
ถูกต้อง
เกียร์ธรรมดางวดสี่พันห้าร้อย
จ้ะ
ตลอดสัญญาฟรีดาวน์ด้วย
แมน ฟรีดาวน์หกเดือนแรกก็คือมีโปรตั้งตัวให้ด้วย
นะรา เอาเลย
พันเก้า
ผ่อนแค่พันเก้า
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจ่ายราคาเต็ม
อืม ห้าพัน
สี่พันห้าร้อย อะไรวะ
<laughs>
บอก สี่พัน มันขึ้น ห้าพัน สี่พันห้าร้อย ลูกค้านะครับ
พูดผิดสี่พันห้าเออ
แม่แป๊บเดียวขึ้นห้าร้อยเลย <laughs> นะ
<laughs>
ราคาเงินสดเท่าไหร่คันนี้
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
นะฮะ แล้วก็คันนี้บอกเลยว่าไม่รถปีเก่านะฮะ
ปีใหม่อยู่เลยนะคะคันนี้
ปีอะไรคันนี้ปีอะไร
ลืม
ลืม ลืม สองพันสิบแปด
<laughs> เออพูดพูดนานไปหน่อย
เออ เจอเจอเราสวนกลับมา
เออ
<laughs> ไม่ตามสเต็ป สเต็ปจากเลื่อนรถลงมาราคา
เออ
เจอย้อนงงเลย อ้าว
อ่ะ ปีสิบแปดนะคะ
ปีสิบแปดครับ รถสีดำสวยครับ คันนี้เครื่องสามสูบนะ
อ่า
นะครับ อ่ะ พอละ พอ พอ
เอาไม่
พอ <laughs> อยากดูทักมา
อะไรเนี่ย
อยากดูทักมา
โอ้
นะครับ
อ่ะมาดูข้างในหน่อย
เออ ได้
อ่ะพอพอ
พอพอละ
พอ
เออ เนี่ย พอละ
โอเคนะคะ ใครอยากดูรูปรอบคันนะคะ อยากให้โทรมาคุยกัน
ชีเด็กเดี๋ยวชีเด็กขายพวกนี้
ไม่ อันนี้เขาเรารอซื้อ
รอซื้อ
เออ อยากได้นะคะ โทรมาเบอร์โทรอยู่ด้านล่างต่างจังหวัดไม่ต้องมา
เออ บริการทำย้ายถึง
ที่
ส่งเลยฟรีถึงจัดให้รับรถ
บ้านแก้ว
ตรวจไป